สวัสดีแฟนบอลทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วกับเมียวฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองค่ะ เราไปดูผลบอลคู่เมื่อคืนกันก่อนนะคะสำหรับคู่แอตเลติโกมาดริดพบกับคาดิซนั่นเองค่ะ จบกันไปด้วยผลชนะของแอตเลติโกมาดริดที่สกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์ค่ะ ส่วนทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นการเจอกันระหว่างทีมแมนยูไนเต็ดพบกับสเปอร์นั่นเอง ซึ่งนัดนี้นะคะแข่งที่ถิ่นของแมนยูค่ะ สถิติการเจอกันห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะคะ จะเป็นฝ่ายของแมนยูค่ะ ที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่ง นัดค่ะ ส่วนสถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของแมนยูนะคะ แมนยูสามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด สอง นัด เสมอ สอง นัด แพ้ หนึ่ง นัดค่ะ สถิติในบ้านห้านัดล่าสุดของแมนยูนะคะ แมนยูก็สามารถเก็บชัยชนะไปได้ทั้งหมด สอง นัด เสมอ สาม นัดค่ะซึ่งฟอร์มล่าสุดของแมนยูไนเต็ดนะคะ แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มาด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ ส่วนทางฝั่งของสเปอร์นะคะ สถิติห้านัดล่าสุดทุกรายการนะคะ สเปอร์สามารถเก็บชัยชนะมาได้ทั้งหมด สาม นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ หนึ่ง นัดค่ะ และสถิติห้านัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะ สเปอร์สามารถเก็บชนะมาได้ทั้งหมด สอง นัด เสมอ หนึ่ง นัด แพ้ สอง นัดค่ะ ซึ่งนัดล่าสุดนะคะ สเปอร์สามารถชนะเอเวอร์ตันมาด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งเจ้าบ้านอย่างแมนยูไนเต็ดนะคะ เปิดราคาต่อครึ่งลูกและครึ่งลูกควบหนึ่งค่ะ จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของสองทีมนี้แล้วนะคะแม้ลองดูแล้วก็ขอเอาใจช่วยทีมสเปอร์แล้วกันนะคะสำหรับนัดนี้ เลยขอมั่นใจไปที่รองสเปอร์ค่ะ บุกจิกปากหม้อผีคาบ้านแน่นอน เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกรองสเปอร์ไปที่ครึ่งลูก มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนั่นเองค่ะ ส่วนใครถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมียก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย